สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวี วันนี้มาพูดคุยกันในหัวข้อ เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์โดยไม่ใช้เคส ถ้าใครติดตามเพจ Facebook ผมอยู่ก็จะเห็นว่าเวลาผม test เครื่อง test เมนบอร์ด test อะไรพวกเนี้ย ผมจะวางบนโต๊ะเลยวางบนกล่องเลย โดยที่ว่าไม่ใส่เคส อ้าว แล้วเปิดเครื่องยังไงใช่ไหมเพราะว่าโดยปกติแล้วนะปุ่ม power ที่ว่าเรากดใช้เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ที่เคส มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับทีนี้ไม่มีปุ่มเราจะเปิดยังไงอะเออเคสแบบนี้ก็ไม่มีหรือว่าเป็นเคสที่ mod เองแบบเนี้ยเราก็ทำปุ่มเองได้ แต่นี่เราไม่ได้ทำปุ่ม เรามาดูกันที่เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเวลาเราวางอยู่เงี้ยมันจะมีอยู่ สอง วิธีที่สามารถเปิดเครื่องได้โดยที่ว่าไม่ใช้ปุ่มที่เคสนะวิธีแรกสำหรับเมนบอร์ดที่เป็นพวก high-end พวกรุ่นสูงๆ สี่ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน อะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีปุ่มนี้ครับ power switch นะครับคือมีปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องมาให้บนเมนบอร์ดเลย แล้วก็เอานิ้วจิ้มปุ่มนี้นะครับ ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยเท่ากับที่เราจิ้มหน้าเคส เพราะว่าเขาฝังมาให้บนเมนบอร์ดแล้วนะครับไอตัวปุ่มนี้อ้าวแต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดราคาถูกตัวพันสองพันแบบนี้ไม่มีปุ่มแบบนี้เปิดยังไงอะเออมันมีวิธีเปิดครับ เราใช้สิ่งสิ่งนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่าขั้วต่อสาย front panel นะครับขั้วต่อสาย front panel ก็คือขั้วที่เราเอาสายจากเคสสายปุ่ม power สายไฟฮาร์ดดิสก์สายไฟ power จากเคสเนี่ยมาเสียบเข้าตรงนี้นะแต่ทีนี้เราไม่มีเคสเราไม่มีเสียบถูกต้องไหมเราใช้อะไรก็ได้ครับที่มันนำไฟฟ้าช็อตขั้ว power switch นะครับช็อตขั้ว power switch ให้มันถึงกันนะครับแค่นี้เครื่องมันก็เปิดแล้วเพราะว่าหลักการของสวิตช์เวลาเรากดสวิตช์ไปเนี่ยมันก็ช็อตให้มันสายไฟสองเส้นมันถึงกันแค่นั้นนะครับถ้าใครเคยดูหนังแบบที่เขาตอนที่เขาขโมยรถกันอ่ะเออเข้าไปในรถได้แล้วแต่ไม่มีกุญแจเขาก็ลื้อหลังกุญแจเอาสายไฟมาเขี่ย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 แล้วมันสตาร์ทเครื่องไปได้อะไรแบบนั้นไอ้นี่ก็หลักการเดียวกันครับเราไม่มีปุ่มปุ่มก็คือเท่ากับกุญแจเราก็เอาอะไรก็ได้มาช็อตไอ้ตรงที่เราจะเสียบปุ่มให้มันถึงกันถามว่าใช้ item อะไรได้บ้างหลักๆก็จะใช้พวกไขควงใช้เหรียญอะไรพวกนี้นะครับหรือจะใช้ช้อนช้อนก็ได้ครับไม่มีใครว่าเออแล้วถามว่าเฮ้ยหลอกกันมาเนี่ยใช้ช้อนเปิดคอมใช่เหรอเออเรามาดูกันครับผมถ่ายวิดีโอมาแล้วนะครับผมถ่ายวิดีโอมาว่ามันใช้ได้จริงนะครับดูกันนี่นะครับเอาช้อนจิ้มไปแล้วนะครับดูที่จอดูที่จอเฟซเข้าด้วย <laughs> นี่เห็นไหมโลโก้กิกะไบต์มาแล้วเปิดเครื่องใช้ได้จริงนะครับแต่ที่มันขึ้นอย่างนั้นเพราะว่าผมไม่ได้เสียบฮาร์ดดิสก์มันเลยหา Windows ไม่เจอนะครับจบแล้วง่ายๆวิธีเปิดเครื่องนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามปลาสวรรค์ทีวีได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลฟิตเฮเว่น หรือว่าทาง Channel YouTube นี้นะครับแดงปลาสวรรค์หลังสิริกดไลค์กด Subscribe กันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวีสวัสดีครับ